เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อกับการดันบินหลังจากอยู่ในช่วงระวางข่ารถด,ดำพี่น้องเอ้ยคนก็เอามาปรับทางเข้ามาแปลงทางเข้านี่สก่อนเพื่อให้มันสะดวกแก่รถด,ดำไอ้จ้าดันดันดันเอ้ย สำหรับคูปตาอินซีทองมอเตอร์จระมีภาษาลาวน้ำทีน่น้อง M8 5 4 0สำหรับคูปตารุ่นนี้เป็นยังปึกษากันจ่วางแทน <laughs> ใจนะพี่นออ้องเอ้ยแรงต่าแรนต่ำรลดินแบบดินตับอ่อนๆพี่น้องตับบกแข็งเหมาะสำหรับการทมที่ห้องพื้นคุใช้ก็จะเป็นแบบพงหน้าเกา่าแต่ว่าบุรไ,ได้เห็ดหน้าแล้วก็ได้มาทมเป็นกิจการใดหนึ่งเพรน่ใจเพวื่อฟุกสร้าง ปักหลปับไปนำ้ำสำหรับค่าดันของคนนี้คนนี่ก็จะได้หา,าได้ตั้งหนึ่งรบาทที่น้องเย้ยต่อนหนึ่งกล่องสมมตรดดิรถดำมาสิบรถตั้งสี่สิคันนี่คกนก็นได้แล้ว1,000บาทลมดเลยกังเอ,อ้อที่ว่า สบายไม่คิดอะไรบางอย่างก็อาจจะสบายกวารถดำพี่น้องเลยพ <laughs> ะว่าพอได้ไปเลียนไก่และมูด้วยมีแต่ทานยูดินซิวๆเนาะเอ้ยอ่าไก่ละเด้วุดเดียวไก่จะสํำเร็นแล้ว ลเบียกควนละแมนน้ำให้น้ำหน้านีบก่อยได้ไปดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้แมนเสียตีซื้อคนืซื้อ,อ,อตีพี่น้องอยู่ทางเมืองไซทาน,นีนครหลวเวียงจันคือกันอยากให้งานหน้าบ่ได้ได้ไปดอกชนลายละแมนไปแบบนี้แหละดุดดินปรับทางผุ้นัน่นผุ้นี้มีโครงการถมที่ถมทางถมดินอยู่ไะกระแมนบกภาพทีมงานเดียวกันกับรถด,ดำ ก็จะต้องไฟคอยบริการนอกจากทอดยามฝนบ่นนนนนมีแยกอันอออน,นีนนแบบ้แล้วก็ไปน้ำสวนได้บาทนึ่งเพื่อนนะไปน้ำสวนไห้สวนมันสวนอ้อยยังไปสั้นแหละเอ้ยติดตามเบองผลงานไปจักผักนึงก่อนแป๊บเดียวแล้วกองยกมือตลอดพี่นอ้อ <c> ง <oughs> เอ,อ้ยยกมือตลอดแล้วสำหรับเสียตีคือว่ามักติด อาซีบนี่มักแห้งแล้วเ่าันดิมาต่อมาคนจีนเาซอยจุดนี้บาดซอยซอยซอยมันลงมาบนมันมนนน่ะมาจังใดมาทางนี้มั่วโอ้ลายเทคนิคแด็ซอยใาย่ซอยกว่า anh nông lột thay Ôi à. trái, chạy à. đây cháy Cắn Phải sai bạn này Ừ. À, เออโอ้โหขึ้นกลางจอมเลยเออขึ้นกลางจอมเอาจะได้เอากลางบกบาทเดียวเลยปืนปืนมันมันเออใครจะสํำเร็จแล้วใครจะว่าดินหักบ,บกเป็นก้อนใหญ่แงบกแข็งถึงู่ง่ายอยู่ที่น้องเลยเออ อย่งนีและวิธีชีวิตอ,อาชีพคนขับรถไถอ,อยู่ทางสอปอลาว่าพี่น้องอว่ากันยังนิยมสมชอบการทมที่ทมดินเป็นบ้านเมืองที่กำลังพัฒนาพี่น้องเอยทางสอบปอลาวอเราเฮาเรียกเกี่ยวกับทมที่ทมทางแบบนี้นี่นยังมีหลายเอ,าเ,อาเอ้าเฮ็ดจังไรไปต่อเลยวะเ <c oughs> มื่นเอ,อเดี๋ยวนำไปบักอีกไกลๆบ,บาทน,นึงเอาเอาให้หมดทุกกองเพราะว่าส่วนรถดำพิจิมาอีก,กหลายนาทีกันอยู่เรียนๆทาไปเรื่อยๆเออสำหรับที่จั่วรถดำพิจิมานีกา่ก็โดนเติบได้เพราะว่ารถดำหลายมือนี่รถจ๊บดินใส่รถดำบ,บ่เพียงพอไปแหล้วคนว่าสันดี เอาปล่อยไปแล้ววะทุกท่านดิบอกว่าฮะนะเออเอาปับ๊บไปพร้อมรถไหนมันสูงกัดถอยลงถอยลงแต่กันยังไปยังม,มาให้มันแน่นมันแน่นแหละกะ็จังรถด,ดำมากก็จังไค่อสะดวกจังโบจมเนาะเอออ๋ รถไถก็จะได้อยู่กล่องหนึ่งคันหนึ่งก็จะได้น้ำรถตำอย่100อนหนึานา่งร้อยบาทประมาณนั้นเนาะหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งหนึ่งกล่องดันกันโอ้ยจ้าเอ้ยจะเอ,เอ,เอ,เอาไปบัองอีกดนนันหนึ่งที่น้องอ้ยเบ้นบิ้นเอ้ย,อ,ยอ่าถูกใจเนาะไอ้นุ่มรถไถนี่ ลอยบ่อลอยบ่อลอยอายาใจใจพี่น้องเลยอันนี้แม,มนมืออาซีบแท้รือว่ามาหลายปีแล้วทีมงานเดียวกับรถไถรถด,ดัาพี่น้องเดี๋ยวว่าจะไปทำงานอยู่สละแมนรถปั๊บดินละแมนรถไทยครับนี้จะเป็นผู้ติดตามทีมงานเดียวยอดสุดยอดีใหม่ลายมือเจ้าของวงใบ การทำเวลาจอร์นดำสซิมาเอกนี่กากันกระอัดปั๊บดินนี่แล้วเรียบร้อยแล้วแตนอะไรแตนพากลางเลยอ,อยายะพากลางเลยพี่น้องเอ้ยเอาซอยซอยเทิานวนเลยอยเป็นจังไงยัไปยังมากกันกกแน่นอีเดียกันไปตันตันเอ้ยบาดไหลย เอ,อ้ยเอ,อ้ยไปโบวบินบินทั้งหน้าพร้อมบินทั้งหลังพร้อมพี่น้องเออดันออได้ใจได้ใจดินกับดินตับกับมีแข็งแน่มีอ่อนแน่ดินก็ได้เอออ้าสืบต่อเอามาถอ,อกอีกสองรถสามรถแล้วต่อการดันจะนายรถด,ดำคนจีนมาก่อนเออได้ใจไปหรือป่าไป เกือบเนาะผิดจังบ้านหน่อยหนึ่งบเังลำไมขึ้นกว้างเลยปะไอ้การดันเร่องนบนั่นเลยอ้ยอ้ยประทับใจบริการดันดินอดเจังมัฟเสียบลอยคือว่าบุมีปัญหาสำหรับคูโกต้า8540ูอ้ยติดทายด้วยไทซี กวงไทยเพื่อท่วงน้ำหนักพี่น้องเอ,อ้ยดินอ้อนๆซ้นำนี่นี่ก้โอ้ยถือใจพยังเลยวานมูล่ะพี่น้องเอ,อ้ยการยู่ดินยามแรลงยามแห่งแบบที่นี่สมไทยปีเก่าสมไทยปี2004พี่น้องเอ,อ้ยจันเข้าไปเออเย,อยียบลอยยางง่ายได้่อไปจะเป็นการปั๊บบาทปั๊บหนาไปด้วยแปลงไปน้ำด้วยมันจัง ง่ายเนาะถ้าให้มันหลายบาทเดียวมันจะปรับเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องเลยปรับไปน้ำหลังจากเสร็จชิ้นในช่วงระวังถาโรดดำมาน้ำแดงเออรถเรียนปั๊บเรียนไปอุ้ยระดับกองพื้นการชิบ้านน่าจะซ้ำกับระดับตัวเก่าที่้องเห็นทางด้านหน้าเนาะก็จะมีระดับตัวเก่าความสูงอยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนอย่างเงี้ยนะสิบหกสิบเซนประมาณนี้แหละ ยังคุณเจียวในการปรับอยู่คือเกา Ooh, ได้ใจแล้วมันมันมาจะค่ะันนี้ปรับแล้วนี่บ่ได้ใจนี่บ่อยากลงรถพ่นดตัวนี้น่ะเอาสําหรับเสียตีเอ้ยปรับกินหรือว่าปรับทางเนาะทางบ้านทางหอเฮือนหอานนี่ก อาชีพเป็นเจ้าชนการปรับทางนี้เห็ดเดือบคือหลังเต้าและ,และก็ดเด็ดทางแปลงทางเ้าบ้านแบบนี้นะหรือว่ากมีประสบการณ์หลายปีสำหรับเสียตีน้องลาาเข้าไปจังไดไปจังไดจีจอดหรือก่จอดทั้งบ่อขับใจอีกปับทั้งทางอีกเพราะว่ารู้สึกว่าดินมึนกันจะเริ่มอ่อนไปน้ำแล้วเดี๋ยวบางนิ่มละดินเพราะว่ายามีมึนก็หลังจากเสียสิ้นจากนาฝน จะเข้าสู้หน้าหนาวดินกับยังบ้านในแห่งดีเพราะปันใดซอยมันขึ้นมาเอ,อ้าซอยมันขึ้นมาเอ,อ้ยซอยมันขึ้นมาสำนับเสียตีของเราอู้อารมโค้งเชิงเอ้ยเอ้ยโอ้เลีเออเออเ่ยนละอ,อ่อแต่งทางแข่งรถดำว่าเก่าจังบวัดในใจว่า มันสีแน่นบ่เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็ยังนิ่มๆอยู่นี่แหละดินก็ได้นิ่มฮอดพื้นเพ่นพี่น้องบ่แม่นเฉพาะหน้าดินนะเดี๋ยวเฮาต้องติดตามรอเพิ่รถตามมาอีกเจนึ่อว่าเพิ่นจะนันบ่เพิ่นจะแล่นได้นิ่มบ่หลังจากสวนขึ้นมาแล้วก็ปรับเป็นแนวยาวบาดนี่เออเออๆๆสวนขึ้นจาก้านาแล้วก็เออเอาข้างหันเกย เอ,เอาคางอันนี้ใบมีดที่ทอยลังไปนาไปลังให้ันแล้วเทคนิคของเราอ่ะมาผมาเออมีดกับหลังบ้านเออทักทักทักยัไปนังมา, desserts, าให้มันแน่น่กบะไรรถดำจนต่อไปสะดวกเอ้ยโอ้เดี๋ยวบังดินพี่น้องไปตอนหยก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 เลยเดี๋ยวเขามารุ่นเบิังเวลารถดำมามีชุดนี้ว่ามันจะเป็นยังไง ວ່າອັນຈິ້ມນິມຫນວນບໍ່ເຂົາຊິນຖອຍັງຍາວລີບານ